ตัวกูกับของกูเนี่ยสองตัวนี้มันหมายความว่าอย่างไร
คำว่าตัวกูนี่คือ ตัวอัตตาตัวตน ตัวตัณหาของเรานี่คือ ตัวกู นี่คือตัวกู ส่วนอารมณ์ความรู้สึก ความคิด ต่างๆนานา อันนี้เป็นของของกู เช่นอย่างนี้นะ เราไปสัมผัสเรื่องข้างนอกมาอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างที่ผมเคยประสบการณ์มา ประกอบพร้อมไปด้วย ไปกระทบเพื่อน แล้วทีนี้ไปกระทบคำพูดเขา ที่เขาไม่ ให้การสนับสนุนหรือ ไม่ให้ความช่วยเหลือ คือพูดง่ายๆเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน บางอย่าง ทีนี้ก็ถูกคำพูดเขา ถูกกิริยาเขาเขาพูดอะไรใส่มานะ ทีนี้เราก็ขับรถกลับมา เราก็เกิดความน้อยใจเกิดความ ไม่พอใจ เกิดความเหลืออกเหลือใจนั่นแหละขณะที่นั่งรถกลับมาขับรถกลับมาบ้าน ตัววิจารณ์มันก็ว่าข้างนอกเขาก็ว่าเพื่อน มันก็ว่าเขาว่าเป็นคนแล้งน้ำใจเป็นคน ไม่มีน้ำใจเลยเป็นคนใจแคบเห็นไหม ไอ้ใจเรามันว่าเขา ตัวที่ว่าไปนั่นคือของเรานะ นั่นแหละตัวนั้นคือของกู ตัวไม่พอใจนั่นก็คือของกู เห็นไหมมันบ้าออกไป แต่ว่ามันก็ชี้ไปข้างนอกว่าไอ้เพื่อนคนนี้นี่มันเป็นคนไม่มีน้ำใจ มันเป็นคนที่ใจแคบ ก็ว่าไปนะแต่ที่ว่าออกไปนี่จากอัตตาตัวตนเราทั้งนั้นนะ แต่ตอนมันว่าเราก็ปล่อยให้มันว่านั่นแหละอันนี้เรามาพูดในลักษณะ ที่อาจารย์ชาญถาม เพื่อประโยชน์แก่ผู้ฟัง ทีนี้มันก็ว่าไปสารพัดนั่นแหละกว่าจะนั่งรถกลับมาถึงบ้านเนี่ยใจนี่มันแทบจะระเบิด ทั้งอยากจะขับรถวนกลับไปหาเพื่อนคนนั้น วนกลับไปอะไร ก็วนกลับไป ว่าเขานั่นแหละไปต่อว่า อยากไป ต่อว่าเขาสารพัดคืออยากเหมือนความอยาก ไอ้ตัวความอยากตัวดิ้นนั่นคือตัวกูเห็นไหม
ครับ
ตัวดิ้นตัวอยาก นั่นแหละคือตัวกู แต่ตัวอารมณ์ที่ชี้ไปว่าเพื่อนไม่ดีเขาไม่ดีเขาใจแคบเขาเป็นคนไม่มี ไอ้พรรคมีพวกอะไรก็ว่าไปสารพัดที่มันว่าใจที่มันว่า ว่าออกไปนั่นคือของของกูเนี่ยของของกูส่วนตัวกูนี่ เห็นไหมตัวมันดิ้นมันอยาก ที่จะวนรถกลับไปว่าหรือไม่ก็อยากที่จะจอดรถ แล้วก็โทรจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรไปต่อว่าเห็นไหมคือมันจะหาวิธีอันใดอันหนึ่งเพื่อที่จะสนองให้ได้ สนองตัวกูให้ได้ ในขณะนั้น แต่ด้วยที่เราเจริญศีล เจริญภาวนามาพอสมควร ช่วงนั้น มันก็หยุดได้ หยุดก็คือได้แต่ดูได้แต่แลเห็นตัวกูมันทำงานตัวกูมันดิ้น ของของกูมันแสดงตัวตนคือมันวางโลกออกมาโลกนี่คือของของกูเห็นไหม ตัวมันว่าเขาตัวมันวิจารณ์เขาอย่างนั้นอย่างนี้วิจารณ์ดีวิจารณ์ชั่ววิจารณ์เลวอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นของของกูทั้งนั้นเลย ทีนี้มันก็ถูกตั้งทีนี้มันก็ถูกตั้งในใจ ตั้งลอยอยู่ในใจอย่างนั้นแหละ ไม่ดับไม่หายไปไหนมันลอยอยู่ในใจเนี่ยความอึดอังความ อึดอัดความบีบคั้นในใจมันสารพัดเลยมันดิ้นท่วมใจเลย มันไม่ดับแทบไปหายเหมือนแต่ก่อนแต่เก่าถ้าเป็นแต่ก่อนแต่เก่าปฏิบัติใหม่มันก็ดับเกิดดับเกิดดับที่เขาว่านะ อันนั้นคือธรรมมันยังไม่ตั้งมั่นใจมันยังตั้งมั่นสมาธิยังไม่ตั้งมั่น แต่ในขณะนั้นที่ผมเจอน่ะมันตั้งมั่น จนขับรถมามันก็ดิ้นมันก็อยากมันก็ทะยานมันก็ สารพัดวิจารณ์มาจนถึงบ้าน ก็วน ดูนั่นแหละ วนดู ไอ้ตัวที่ตั้งมั่นนี่เป็นสมาธิแล้วใจตั้งมั่นต่อทุกข์ ต่อความดิ้นต่อตัณหาต่อตัวกูต่อของกูเห็นไหม ตัวกูนี่ก็เด่นชัดตัวกูคือตัวอัตตาตัวตนเรา ที่ดิ้นที่ทะยานอยาก
ครับ
ตัวมานะตานี่ชักชวนตัวนายช่าง เอาโทรศัพท์ไปสินี่นายช่างชักชวนแล้วโทรศัพท์ไปด่าสิ มันจะชวนเราให้ปลูกเรือนสร้างภพ แต่เราก็อยู่ในศีลใช่ไหมขณะนี้อยู่ในกรรมฐานก็ได้แต่เห็นความดิ้นความเดือดสารพัดเลย ก็ วนดูอยู่กันแหละตัวกู
ครับ
ดูนี่ดูแต่ตัวกูรักษาเสถียรภาพแต่ตัวกูไว้ไม่ให้มันสนองตอบ ไม่ให้มันยืมมือยืมไม้ยืมปากยืม ร่างกายนี้ไปใช้ แต่ตัวนั้นก็เลยกลายเป็นโลกโลกก็เลยถูกวาง โลกนี้ก็เลยถูกวางออกมา แบบอิสระ เสรีภาพของโลกเลยแต่ว่า อิสระในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ถูกนำไปใช้อย่างอิสระคือมันเกิดภายในใจอย่างอิสระไม่มีบาปไม่มีบุญถ้าเราไม่นำไปใช้ มันจะเป็นฝ่ายกุศลหรือเป็นฝ่ายอกุศลที่ พอกงามพอกพูนขึ้นในใจเต็มที่ก็ตาม อันนั้นมันเป็นสภาวธรรมเป็นสภาวธรรมของกูแล้วเพราะมันอยู่ในกรอบของกรรมฐานมันอยู่ในวงของกรรมฐาน มันอยู่ในวงของสติปัฏฐานเริ่มตั้งมั่นแล้ว
ครับ
ในขณะนั้นตัวกูของกูทำงานประสานควบคู่กันไป แต่ว่าผู้รู้นี่คอยสอดส่องแต่ว่าตัวกู ไม่สนองตอบ จนดูเห็นอยู่อย่างนั้นแหละระลึกไว้ประคองไว้อาการตัวนั้นจนมันไฟลุกในใจเต็มที่แหละ ทีนี้ไอ้ตัวที่มันชักโยงชักจูงเราไปทำมันเริ่มอ่อนกำลังลง จะโทรหามันก็อ่อนกำลังลงจะใช้จะระบายชี้ออกไปก็อ่อนกำลังลงนะเพราะว่าตัวตัณหาอีกฝั่งหนึ่งมันอ่อนกำลังลงตัวกูมันอ่อนกำลังลง เลเวลของตัวกูมันเบาลงสภาพมัน เหมือนเสือมันไม่ได้ตะปบเหยื่อ เหมือนหมาไม่ได้ตะปบ อาหารมันก็อ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงตัวกูทีนี้ของกูตัวที่วิจารณ์ออกไปข้างนอกไปว่าเขาว่าเราดีเราชั่วเราดีกว่าเขาอะไรต่างๆนั่นนะ มันก็อ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงเหมือนลมหายใจจะขาด
ครับ
ทีนี้เริ่มทุกข์แต่ทีนี้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เห็นไหม ไอ้ตัวกูของกูนี่เริ่มหมดกำลังจนนอนราบคาบเลยนอนกับพื้นถ้าเปรียบเทียบเหมือนสัตว์ พอนอนกับพื้นแขนขามือไม้มันไม่ได้ใช้ทุกข์มันก็เริ่มเคลื่อนเลยที่สภาวะทุกข์เห็นไหม ทุกข์ที่เป็น กายสังขารขนาดหนึ่งตัณหามันก็เริ่มมอดมอดมอดลงดับลงตัวกูของกูก็ดับลง
ครับ
เมื่อตัวกูของกูดับลง ไอ้สภาวะธรรมก็เคลื่อนในใจเลยทุกข์ขนาดหนึ่งทุกข์อยู่ในใจ ตื่นกลัวอยู่ในใจไหมเป็นสภาวะภายในแล้ว
ครับ
นี่แหละคือมันพ้นจากตัณหาที่นำไปใช้แล้วก็เป็นสภาวะธรรมภายในแล้ว เรือนี้ผมพูดเลยจุดที่ว่าตัวกูของกูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เลยย้อนมาให้ฟังว่าในลักษณะการทำงานของตัวกูของกูนี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ขออนุโมทนาธรรมครับอาจารย์
ครับครับ
และผู้ฟังครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุ ที่อาจารย์ได้อธิบาย ให้กับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ปฏิบัติธรรม ได้รับทราบถึงตัวกูของกูนะครับว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ ที่อาจารย์ได้บรรยายไปขออนุโมทนาสาธุธรรมนะครับ